สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้พาพี่พาน้องทุกคนนะคะ มาทำผัดนะคะ ผัดปลากระป๋องนะคะ ใส่ใบโหระพานะคะ โหระพากรีกนะคะ หรือจะใส่กะเพราก็ได้เด้อค่ะเด้อ แต่ว่าบ่อยากจะเรียกว่าเป็นกะเพราเนาะค่ะเนาะ เป็นผัดปลากระป๋องแล้วกันเนาะค่ะเนาะ มา เฮามาชิมกันเลยค่ะ มื้อนี้ก็ข้างนอกก็ฝนตกนะคะ อากาศก็ครึ้มๆ แสงก็เลยสิบ่พอแน่นะคะเนาะ ก็สิมืดๆ แน่เนาะ มาชิมนำกันค่ะ อร่อย มีไผเคยกินบ่คะนี่ ถ้ายังบ่เคยทดลองเบิ่งเด้อจ้ะเด้อ ผัดปลากระป๋องง่ายๆเนาะค่ะเนาะ คันเฮาใส่ใบโหระพานี่ ความหอมเขาสิแตกต่างไปจากผัดกะเพรานะคะ ก็สิมีความโดดเด่นของเขาเป็นไปอีกทางหนึ่งค่ะ เนาะ อร่อย แซ่บ เป็นเมนูง่ายๆนะคะ เป็นเมนูง่ายๆที่เฮาดัดแปลงมาเนาะ แล้วก็ทำแบบรวดเร็วนะคะ เสร็จไป มาค่ะ มาค่ะ นี่ค่ะ ผัดปลากระป๋องใบโหระพานะคะ กินผมเจ้าของนำ <laughs> แซ่บอีหลีจ้ะ เดี๋ยวออมจะขอจบคลิปไว้ก่อนเนาะค่ะเนาะ บ่อยากให้ยาวเกินเนาะ เดี๋ยวออมสิกินต่ออีกเบื้องหลังเนาะ พบเจอกันคลิปหน้าคลิปต่อๆไปเด้อค่ะเด้อ กับอ้อมๆคนอีสานนะคะ สำหรับมื้อนี้ ขอบคุณที่รับชมจ้า สวัสดีจ้า